สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แม่กำนันจะพาเพื่อนๆมาดูการปลูกการเพาะเมล็ด ของบอนลูกไม้สวยๆนะคะ ว่าวิธีการทำและการดูแลรักษาจะเป็นเช่นไรมาดูคลิปนี้นะคะ คือบอนลูกไม้เพาะเมล็ดค่ะ มาดูกันได้เลยค่ะ
ค่ะ ในการที่เราจะทำเป็นบอนลูกไม้ ทำเป็นบอนเพาะเมล็ดเราต้องเริ่มจากการอนุบาลต้นแม่พันธุ์ก่อนนะคะ อันนี้คือต้นแม่พันธุ์ของเรา ที่เราจะอนุบาลเขาไว้เลี้ยงเขาให้โตแล้วก็ ให้เขามีดอกนะคะ ให้เขาออกดอก นี่คือต้นแม่พันธุ์เรานะคะ ซึ่งมีหลากหลายต้นค่ะ มีทั้งลูกไม้เอง นะคะ มีทั้งต้นลูกไม้เองและ มีทั้ง บ่อเงินอย่างนี้นะคะ เราก็พอเขาออกดอก เราก็จะใช้เขาผสมเกสรนะคะ นี่นะคะ รวยล้นฟ้าอย่างนี้นะคะ เราก็เลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์ แล้ว พอเขาออกดอกแล้วเราก็จะเอามาผสมกันนะคะ ผสมเกสรกัน นี่ อย่างเช่น อันนี้นะคะ หงสุวรรณอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เป็นบอนลูกไม้ นี่นะคะ เรา อนุบาลแม่พันธุ์เลี้ยงแม่พันธุ์ให้ เขามีดอก แล้วเราก็จะได้ผสมพันธุ์ พอผสมเขาติดเราก็จะได้เป็นบอนเพาะเมล็ด และ เอาเมล็ดบอนไปหว่าน ก็เลี้ยงเป็นบอนลูกไม้ค่ะ จอมทัพแบบนี้นะคะ แบบนี้ถ้ามีดอก ม่วงมงคลนี่นะคะ ถ้าเขาออกดอกมาเราก็จะผสมกันค่ะ เราจะเอาผสมพันธุ์กันนะคะ จะได้ออกมาเป็นบอนเมล็ด เพาะเป็นบอนลูกไม้ต่อไปค่ะ
เศษอะไรของแกไม่รู้
อันนี้มาดูความงามของหนุมานอมพระพานะคะ
สะดวกกว่าเอาส่วนใหญ่แล้วแก
ที่มือมั้ง
คือต้นแม่พันธุ์
ประมาณนั้นแหละเหมือนกับกูเลี้ยงยังไงก็ไม่โตเปลี่ยนดินดีกว่าหรือเปล่า
นี่นะ หนุมานอมพระพา
ก็เลยเปลี่ยนจากร้องเบิ่งแบบว่าที่บ่แม่นไปเก็บเอานะ
เฮ้ยเลี้ยงตัวเองด้วยลำแข้ง
อ๋อ นี่แหละเขาเรียกว่าเลี้ยงตัวเองด้วยลำแข้ง บอนกาบ
มันกินไหมของ
มีชื่อด้วยบอนกาบพรมณ
อะไรมันคืออะไร
ี
เออใช่มันชอบ
สวยๆ อันนี้นะคะ ลักษณะของบอนกาบเขาก็จะมีแข้งด้วย
จุดนี้ไว้อะสวยไหมสรุปไอ้ที่เราดูกันตัวสุดท้ายที่แกเอาอะ
นี่ เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ บอนกาบ
แจกไปใหม่ยัง
พรมณี
กฎของการเป็นแม่ค้าอย่าเสียดายไหม
อันนี้ก็คือ
<laughs> พอยิบไปกูกันน้ำตาร่วง
ปากัน
ตุลาการ
วันนี้มีคนมาถามว่าพี่แป้งแบบคนรู้จักกันนะ
นี่เนาะ ชื่อเขาตุลาการนะคะต้นนี้
ไอ้ไข่คนน่ะมีใครขายบ้างไหมโอ้ยใหญ่หัวตะไปยิบให้เขา
นี่ค่ะ
อุ้ยพี่มีพี่บอกบ้างก็เลยบอกเอาเขาเอาไปเฮ็ดคะแนนเนาะอะไรบางสิลูกสิกูขายให้คนในโคราชเอง
เอาไว้ไปกลุ่มนั้นดีกว่าแป้งเสียดายฉันไม่คืนเงินเขา500ที่อุไรน่ะ
เหรอ
นี่หาเจนทีค้างของแหม
นิสัยบ่ดีเนาะคนส่งก็เลย
พอเราได้เม็ดบอนมาแล้วเราก็เอามาหว่านใน ดิน วัสดุที่ใช้หว่านก็คือดินพิษมอสนะคะเขาจะเป็นดินสำหรับเบบีสำหรับ เพาะเมล็ดนะคะเราก็มาหว่านไว้ แบบนี้ แล้วก็เอาใส่ตู้อบไว้ค่ะ เขาก็จะงอกขึ้นมาแบบนี้นะคะ
พอบอนที่เราหว่านขึ้นได้ประมาณใบกิ่งออกมาแล้วเราก็ย้ายเขาลง เราก็ย้ายจากที่เราเพาะเมล็ด มาลงแปลง พลาสติกของเราอย่างนี้นะคะ หรือว่าเราจะลงเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกนะคะ เราใช้ดินพิษมอสนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าต้นเขายังเล็ก เขาก็ต้องกินอาหารของเด็กๆนะคะ ดินพิษมอส เขาจะรากเขาจะเดินดี ค่ะ หลังจากนั้นพอเขาโตขึ้นสักหน่อย ก็ประมาณว่า พอโตขึ้นสักหน่อยก็ประมาณว่าได้เท่านี้นะคะ ได้ต้นเท่านี้แล้ว นะ เราก็จะ แยกเขาย้ายเขาไปลงกระถาง รุ่นนี้ได้เลยค่ะ กระถางรุ่น4นิ้วได้เลย พร้อมที่จะแบ่งปันนะคะ เราก็จะ เอาเขาลงกระถาง รุ่นนี้ได้เลย นี่กระถาง4นิ้ว และพร้อมที่จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ
กล้าบอนลูกไม้ที่เรา จะเตรียมลงกระถาง เพื่อแบ่งปันนะคะเพื่อนๆ4นิ้วกระถาง4นิ้ว
ดึงบ่
อันนี้นะดินใบก้ามปูที่เราจะใช้ ปลูกนี่ เราย้ายใส่กระถาง แบบนี้นะ
ชึ่ม
ได้แล้ว มืออาชีพมากเลย มืออาชีพมากเลยตึ๊บ
ปลูกดูจนนั่น
นี่
แล้วก็ขอนิดนึงให้ได้จังหวะ
ขอนิดนึง
กดลงไปหน่อย
แบบนี้เลย
ผสมแล้วเรียบร้อยแล้ว
มันก็ล้วนซุยดีได้นะ
ใช่เฉพาะมันงามเนาะ
อันนี้ รากเขาก็จะเดินดี ใส่ใบกำปู3ส่วนกับดิน1ส่วนเท่านั้น
ไม่มีปุ๋ยเลยนะคะไม่มีปุ๋ยใดๆเลย
ไม่ใช่ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเลย
อย่าใส่เลยมันตาย
มันเค็มเนาะ
แรกๆอาจจะสวยแต่ว่าหลังๆตาย
ใช่
มันน็อก
จริงเหรอ
ปุ๋ย รู้เคยแล้ว
อ๋อแม่ก็ไม่เคยใส่เพื่อปุ๋ยเคมี
ผ่านมาแล้ว เชื่อเถอะ ใส่เยอะไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะค่อยๆยุบ
เขายุบใช่ไหม ทีนี้นี่กับ ล้วนเพราะแห้งเลย รากก็เดินดี เยอะนะนี่
เยอะยังไม่หมดถาดแล้วนี่คัดมาเฉพาะต้นแข็งแรง
<laughs> อันนี้คือเราทำไปเราก็มีประสบการณ์ไปเนาะ
หลากมันจะเลย เพราะมันสารอาหารได้พอมันเหมาะสำหรับเพาะเมล็ดแค่นั้นพิษมอส
เหรอ อันนี้ก็คือเนาะมึงหากดู
หากจะลืมน้ำตาล
เราต้องให้เขาอยู่แค่นี้ใช่ไหม
เขาจะได้มีสารอาหาร
โอ้โห รากเดินดีแล้วก็โตเร็ว
เดี๋ยวมาดูเลยอีกวีคหนึ่ง
ธาตุอาหารดี
เดี๋ยวจะเอาใส่ตู้แล้ววีคหน้ามาดูกันว่าเขาจะเท่าไหน เสาร์หน้า
<laughs> ธาตุอาหารดี อากาศดีอุณหภูมิได้ โตเร็ว
ช่วย
แบบนี้ แล้วเราก็ใส่ตู้ไว้แบบนี้เลย